คุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงสรรหามาเล่านะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราก็เปิด open เลยให้กับในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับ มีสินค้าดีอาหารอร่อยมาอยู่กันในช่วงนี้ และก็ในวันนี้ครับถือว่าเป็นเกียรติมากๆ เราได้มาอยู่กับร้านดังเลยนะฮะของจังหวัดพิษณุโลกใครที่เดินทางไปที่ถนนสาย 12 จากพิษณุโลกจะมุ่งหน้าไปที่เพชรบูรณ์ อยู่ซ้ายมือร้านส้มตำเจ๊เก๋ครับกับนี่เลยเจ๊เก๋ตำซ่าตำแซบนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านครับสองท่านด้วยกันคุณปัญญาวุฒิอิ่มอนงค์และคุณนิชาภาทองคำพงศ์นะครับพี่ยาแล้วก็
เจ๊เก๋
พี่เก๋นั่นเองนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับสวัสดีครับสวัส
ับ
ะ
อ่ะทั้งสองท่าน
ดีครับ
โอ้โห วันนี้สตูเราคึกคืนมากค่ะ
วันนี้ถือว่าได้เป็นเกียรติมากๆเอางี้ดีกว่าเพราะว่าเขาสละเวลาให้เราเป็นร้านที่โอ้โหต้องบอกว่า
ยินดีมากครับยินดีมาก
ตอนนี้พูดกับใครทุกคนรู้จักหมด
คือผ่านไปเส้นนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยคือมันสะดุดตามาก ๆ ด้วยจำนวนรถจำนวนคนที่เข้าไป
ครับ
ที่จอดรถ
ใช้บริการกัน อยากจะทราบจุดเริ่มต้นของการเป็นส้มตำเจ๊เก๋ตำซ่าตำแซ่บมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เดี๋ยวให้เจ๊เก๋นำแนะนำ
ตอนแรกความชอบก่อนค่ะ ความชอบของพี่ส่วนตัวเลยแบบชอบทานส้มตำชอบทานรสแซ่บๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะก็เลยก็ทำกินกันเองที่บ้าน
ใครก็ตำไม่แซ่บเท่าเรา
ใช่
คือเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ชอบค่ะชอบ
แล้วก็ชอบทานด้วย
ค่ะ
อาหารรสจัดเหมือน
ชอบทำ
ค่ะ
คุณศิวพรเลย
ชอบทำชอบทำ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานเผ็ดแต่ว่าคนนี้นี่คือต้อง
ชอบทำ
<laughs> ชอบมาก
ยกให้
love มาก
นะฮะแต่เห็นว่าที่จริงแล้วเนี่ยพี่เก๋ก็ไม่ได้เป็นแม่ค้ามาตั้งแต่เดิมกันถูกต้องไหมฮะ
มาตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
คือทำอาชีพอะไรกันมาก่อน
เป็น
อ่า
เป็น
ถามได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ค่ะได้อาชีพครูค่ะ
เป็นครู
คุณครู คุณครูเก๋
คุณครู
<laughs> จบเคมีครับจบครูเค้มี
โอ นี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยไหม
ใช่ครับ
จุดเปลี่ยนเลยค่ะ
กับ อาชีพที่สร้างเงินให้เราแบบเยอะเลยอะใช่ไหมพี่เก๋
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
พี่ยาของเราเนี่ยคือตอนนี้เราเปิดมาแล้วกี่ปี
ปีนี้เข้าปีที่5แล้วครับ
โอ้ 5 ปี
ปีที่ 5 ถือว่ารวดเร็วมาก
เริ่มปี 2562 เริ่มต้น
ใช่
2562 ตอนนี้
เป็นร้านส้มตำเล็กๆประมาณ10โต๊ะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ประมาณ80โต๊ะ
เราคิดว่ามันจะบูมได้ขนาดนี้ไหมจากการเริ่มต้นในตอนนั้นอะ
อืม ผมไม่คิดว่าจะบูมขนาดนี้คุณมาเดี่ยวก็คือตอนนั้นก็มีโควิดเลยด้วยเนาะ
เราคิด ครับ
ค่ะ
ก็คือลูกค้าทานที่ร้านไม่ได้ก็ต้องสั่งกลับบ้าน
อ่าฮะ
อืม
แล้วด้วยอะไรล่ะที่ทำให้คนไปออกกันเยอะแยะขนาดนั้นนะผมถามหน่อยได้ไหมมันจากเสียงสะท้อนมาหาเจ้าของร้านเองเนี่ยลูกค้าที่ไปนั่งทานในร้านเขาบอกว่าส้มตำของเราเป็นยังไงบ้าง
ใช่ทำไมเราถึง
ที่ปลาร้าเลยค่ะเด็ดเด็ดสุดปลาร้า
ปลาร้าอร่อยปลาร้าเด็ดคือนี่เลยคุณผู้ชมฮะ
อยู่ในไห
ค่ะ
ผมเนี่ยเมื่อสักครู่ผมอยู่ใกล้ๆไหปลาร้านี้
นั้น เคล็ดลับความอร่อย
แล้วมันก็หอมจริง
มันจะไม่เหมือน
ค่ะ
ๆนะฮะ
ที่อื่นปลาร้าของเรา
อ่ะแล้ววันนี้เรามีเมนูเยอะแยะมากมายอ่ะ
เยอะมากมาย
มากมาย
เดี๋ยวให้พี่เก๋กับพี่ยาแนะนำแล้วกัน
เลย
แนะนำเลยค่ะ
ว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างที่ร้านอ่ะเชิญครับ
ค่ะ
เริ่มจาก
อันนี้มีทั้งคาวหวานครบไปที่
มาครบเลย
ข้าวหวานครบ
เดียวจบเลย
เอาอย่างนี้ก่อนไปถึงร้านส้มตำเจ๊เก๋ สิ่งที่จะต้องสั่งห้ามพลาดเลยคือเมนูไหน
อ่ะ คืออะไรครับ
ห้ามพลาดเลยนะคะก็ต้องเป็น
กันคะ
เป็ดอบโอ่งนะคะ
เป็ดอบโอ่ง
โอ้เป็ดอันนี้คือเป็ดนะคุณผู้
เป็ดอบโอ่งนะคะเป็นเป็ด
มาทั้งตัวเลย
ชมฮะ
นะคะ เป็ดเป็นตัวเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะเป็ดอบโอ่งนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ของดีวังทองก็ไก่อบโอ่งนะ
ก็ทาน ค่ะ
อ่ะที่ไหนครับ
ทานคู่กับส้มตำนะคะ ก็จะเป็น
ครับ
ค่ะ
ยำทะเลค่ะ
ยำทะเล
นี่
ค่ะ ยำทะเล
คุณทะเลนี่คือไม่ทะเลไก่กา
ทะเลเดือด
มันจะมี
<laughs> ทะเล
ยำทะเล
กุ้งปูม้า
แน่นๆเลยค่ะ
กุ้งปู
หอยนางรม มีกุ้งปลาหมึกปูม้า
ครบเลยครับ
ครับ
เป็นยำ
ครบเลยครบเลยครับ
ค่ะยำก็ต้องมีลาบ
ครับ
มีลาบด้วยกับเครื่องเคียงแบบนี้
ลาบเนี่ย
อันนี้คือลาบ
ลาบเหนือ
ลาบ
เหนือ
เป็นลาบหมู
เหนือ
เป็น
นะครับก็คือสูตรของเจ๊เก๋นี้แหละ
ลาบหมู
ที่ใส่แบบมะแขวน
ค่ะ มักใช
ใช่ใช่ใช่
มะแขว่นค่ะ
มะ
ใช่ใช่
่
แขวนอ่ะ
มะแขวนมะแขวน
มีอะไรอีกครับ
ข้างหน้าเลย
ค่ะก็
ถ้ามาแล้วต้องสั่งเลย
แซ่บเนื้อค่ะ เป็นเนื้อ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บหม้อ
เนื้อนี
เนื้อต้ม
แซ่บเนื้อ
ไฟแซ่บหม้อ่ไฟ
แซ่บนะคุณผู้ชม
แซ่บหม้อไฟ
ค่ะ
นี่นะฮะ
เนื้อค่ะ
ครับเป็นสายเนื้อสายเนื้อ
ก็เสิร์ฟมากับหม้อไฟแบบนี้เลย
ค่ะ
สายเนื้อ
แล้วมีอะไรอีกพี่ยา
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อล่องโคงพลยางคำ
ให้
อ่
โอ้อันนี้เป็น
เป็น
า ให้พี่ยา
เนื้อนะฮะใคร
เนื้อย่าง
แนะนำ
ที่ชอบ
นะครับเป็นเนื้อย่างเ
เลย
ทานเนื้อก็ตรงนี้
ป็นเนื้อย่าง
สายเนื้อค่ะ
เลย
อันนี้จะเป็นหมูแดดเดียวครับคุณมะเดี่ยว
สายเนื้อ
หมูแดดเดียว
ครับอันนี้จะเป็น
นะครับ
ย่างรวมมีคอหมูไส้หมู
เนี่ยคอหมูไส้หมูอันนี้คือไม่ควรพลาดเลยคุณผู้ชมครับผมไปทุกรอบคือผม
ใช่ต้องสั่ง
ค่ะมีเป็ดแล้วมีไก่
สั่งตลอด อ่ะ
ต่อไปจะเป็นไก่อบโอ่งจ้า
ด้วย
ครับผมมีไก่อบโอ่งและ
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ล่ะฮะ
ปลามา
อันนี้
ปลา
เป็น
เป็นเมนู
ทอด
ตัว
ล่าสุดก็จะเป็นปลาทอดสมุนไพรเป็นปลาทับทิมนะครับเป็นปลาทับทิมปลาทับทิม
โอ้ปลาทอดสมุนไพร แต่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ที่จริงแล้วเนี่ยร้านเจ๊เก๋มีเมนูเยอะกว่านี้
ๆเยอะกว่านี้มาก
อีกหลายเท่าถูกต้อง
ประมาณ
ค่ะ
ไหมฮะ
100กว่าเมนูครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็สามารถที่จะ request ได้ด้วย
ใช
ใช่ใช่
ความเผ็ดความนัวความ
่
ความ
แซ่บแล้วแต่คุณเลย
สุกดิบทำได้หมด
ถูกต้อง
แล้วอันนั้นคืออะไรฮะพี่ยา
แล้ววันนี้ไม่ได้มาแค่ของคาว
ครับ
เมนูล่าสุดเลย
เท่านั้น มีของหวานมาด้วยขออนุญาตเปิดเลยนะคะ
ตามเทศกาลเนาะ
ทุเรียน
ทุเรียน
นี่
ทุเรียน
ค่ะ
เป็นทุเรียน
ที่คุณบอกอะไรนะเมื่อสักครู่นี้อ่ะ
ค่ะ
ทุเรียนหมอนทอง
<laughs> ที่คุณลิ้นพันไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอ่ะ
ทะเลียนทะเลียนนั่นเองถูกต้อง
นี่คือทุเรียนนะเมนูมันคืออะไรครับพี่ยาครับ
เป็น
เป็นอะไร
ข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวทุเรียน
ค่ะ
ทุเรียน
อ๋อข้าวเหนียว
จ้า
ที่ถูกแปลงคือนำทุเรียนมาผ่าแล้วเอาทุเรียนข้าวเหนียว
ทุเรียน
ข้าวเหนียวใส่
นั่นไงพูดผิดอีกแล้ว
พูดผิด
ข้าวเหนียวยัดไส้
<laughs>
ครับ
เข้าไปในทุเรียน
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอะไรนะไอศครีม
ไอ
มีไอ
เป็น
ศครีมด้วย
ศครีมด้วย
ทุเรียนด้วยครับ
ครับคือเมนูที่เป็นผลไม้ตามฤดูกาลแบบนี้คือเราจะมาเป็นช่วง
ฤดูกาล ใช่ใช่มะม่วงก็มีนะแต่
ค่ะ
ๆแล้วอย่างนี้คือมันจะไปหมดช่วงไหนฮะพี่เก๋คือเราจะทำไปถึงช่วงไหนเนี่ยไอตัว
มะม่วงก็มี ทุเรียน
ช่
ทุเรียนเนี่ย
วงที่แบบ
ของจะ
อันนี้ของระยองเลยค่ะของยังจันทร์แถวนั้นเลย
ครับ
เอาแค่ช่วงตรงนั้น
โอ
รับมาจากจันทร์ระยอง
้ ก็คือเป็นทุเรียนที่
พฤษภาพฤษภา
จากจันทร์นู่น
นำมาจากจันทบุรีแถวๆนั้นเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ระยองแถว
ใช่ครับ
ค่ะ
นั้นนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความหอมความโอ้โหคุณภาพ
สุดยอด
น่าจะถึง
แน่นอน
รับรองเลย
ตุลาคมอะครับเห็น
อืม
ตุลาคม
เจ้าของสวนเขาบอก
ประมาณนี้นะฮะก็สามารถที่จะไปสั่งได้เมนูของหวานแต่ของหวานก็มีมากกว่านี้ใช่ไหมที่ร้าน
ใช่ครับ ก็จะหมด ใช่ครับ
มีมากกว่านี้ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
อืม
ก็จะมีเป็นมะม่วงค่ะ หน้ามะม่วงก็ต้องเป็นมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง
มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ค่ะ
นะครับก็ไปสั่งกันได้
ขนมถ้วย
ค่ะ
ขนมถ้วยก็มี
ขนมถ้วยห้ามพลาดเลย
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเป็นคาเฟ่
มีคาเฟ่
คาเฟ่
โอ้
บริการในเรื่องของเครื่องดื่ม
ถูกต้องมีเครื่อง
เป็นร้านกาแฟ
ด้วย
ดื่มด้วยถูกต้องไหมฮะ
อืม
ครับมีกาแฟสดร้านนัวคอฟฟี่
ค่ะครบค่ะไปครบจบเลย
ไปครบจบเลยอย่างนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่เขาผ่านไปผ่านมา
ค่ะ
พี่เก๋พี่ยาเขาอาจจะมองว่าอุ๊ยต้องจองหรือเปล่าเนื่องจาก
ยังไงตอนนี้
โอ้รถเยอะเหลือเกินเข้าไปคงจะไม่มีโต๊ะ
<chuckles>
ค่ะ
ไม่มีที่นั่งเราอยากจะบอกอะไรที่จริงแล้วเรามีพื้นที่เนาะเพียงพอแน่นอนเนาะ
เพียงพอค่ะเพียงพอ
เพียง
วัน
แน่นอน
พอ
ธรรมดานี่จองได้นะครับจันทร์ถึงศุกร์ร้านเปิด 9โมง
อือหือ
อา
เช้าถึงประมาณ6โมงเย็น
ครับ
จอง
ค่ะ
ผม
ได้ครับแต่เสาร์อาทิตย์
ช่องทางการติดต่อหรือว่าการจองโต๊ะ
อ่ะ
ยังไงบ้างคะ เชิญเลยค่ะ
ทางเฟซบุ๊กค่ะทางเพจร้านเราได้เลยแล้วก็โทรเบอร์โทรก็ทางร้านเราได้เลยค่ะจองด้านนั้นได้เลย
ครับ คือพิมพ์อย่างเงี้ยเหรอฮะเจ๊เก๋ตำซ่าตำแซบ
ตำซ่าตำแซ่บ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใน Facebook
เพจเรา ครับ
ค่ะ
อ่ะขึ้นเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามาเยือนในรายการ
ร้านเจ๊เก๋
ต้องโชว์แล้ว
แน่นอนว่ามันมีครกด้วยคุณ
ค่ะ
<chuckles>
มันมีครกมันมีวัตถุดิบอ่ะวันนี้พี่เก๋จะมาเขาเรียกว่ามาเจิมเมนู
วัตถุดิบครบ
มาเสิร์ฟ
อะไรที่นี่อ่ะรังสรรค์เมนูอะไรที่
รังสรรค์เมนูอะไรดีคะ
มาเสิร์ฟความแซ่บถึงที่เลยค่ะ
นี่ดี
เสิร์ฟความแซ่บ
ปกติพี่เก๋ตำไหมเนี่ย
ตำตำค่ะ
ตาม
ตำเอง
ตำ ตำเองค่ะ
แต่เราอาจจะหาไม่เจอเพราะว่าไปถึงแล้วคือแม่ครัวยืนเรียง
ไม่ทันไม่ทัน เพราะหน้าตาจะเหมือนกันหมด <chuckles>
คือมันจะมีแท่น
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้เขาแบบแม่ค้าไปตำกันตรงนั้นอ่ะพี่เก๋เชิญ
คน
ตำสดค่ะ
ครับจะตำอะไรดีเอ่ย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะแอบมองสูตรของพี่เก๋ไว้เลยนะคะ
ได้
อ่ะ
สำหรับ
ค่ะ
เชิญครับพี่เก๋
ส้มตำในวันนี้
ขออนุญาตเตรียมตัวนิดนึง
ครับ
เชิญเลยค่ะวันนี้
ที่จริงเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันที่เราเชิญทั้งสองท่านมาที่จริงอยากจะมารู้เกี่ยวกับแนวคิดด้วย
ถูกต้อง
ครับ
เพราะว่าแน่นอนว่าการที่เราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องเจออุปสรรคแน่นอนแหละ
ถูกต้องค่ะ
แน่นอนครับใช่
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
พี่ยาเจอไหมมันผ่านอะไรมา
เราก้าวผ่านสิ่งพวกนั้นมาได้ยังไง
มากมายกับธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเนี่ยมันต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง
ก็ สถานที่ครับบางทีตอนแรกเราไม่มีสถานที่เนาะ
ครับ
ก็ขอให้เป็นที่แบบ รถผ่านง่ายๆครับ
คือรถผ่านไปผ่านมา
มองเห็นง่าย
ก็จะต้องมองเห็นง่าย
ใช่ๆไม่ได้อยู่ในซอกในซอยประมาณเนี้ย
ครับผม สถานที่สำคัญสุดเลยนะฮะแล้วก็เรื่องอาหารรสมือไหม
ครับ ใช่ครับ สองก็วัตถุดิบใช่วัตถุดิบ
รสชาติรสชาติ
รสชาติวัตถุดิบ
ความใส่ใจในวัตถุดิบ
ใช่ครับ
ต้องใส่ใจ
ค่ะ
ใช่ครับ
ต้องใหม่สด
ต้อง
ใช่ครับ
ตลอด
ใหม่สดเสมอค่ะ
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะใครที่ทำธุรกิจอาหารเนี่ยคือการที่เราเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคอันนี้เป็นสิ่งที่แบบดี
ทัพพี ทัพพี ทัพพี
ใช่แล้วค่ะ
มากๆอ่ะ
ก็ใช้ระยะเวลา 5 ปี
อืม
แล้วก็คือตอนนี้เป็นส้มตำที่โด่งดัง แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆ
โด่งดังอ่ะ
ซึ่งตลอดระยะเวลา 5 ปีเราอาจจะไม่เห็นเบื้องหลังของพี่เก๋
ใช่ครับ
ครับ
กับพี่ยาว่าเขาผ่านอะไรมา
ค่ะ
อันนี้เราเห็นตอนที่เขาสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ
เก๋ตำเลยตำเลยเก๋ตำเลยตำเลยตำเลยตำ
ครับ
ทัพพีทัพพี
นะคะให้กับทุกท่านที่อยากจะ
ทัพพี
ทำธุรกิจนะคะ คุณจะชิมหน่อยไหมก่อนที่ หรือว่าจะรอชิมครกนี้ของพี่เก๋
เอามือเลยเอามือเลยเอามือเลย
ที่จริงผมอยากชิมครกนี้แต่คุณอยากชิมอะไรไหมล่ะในนั้นน่ะ
เลย ตำข้าวโพดไหม
ตำข้าวโพดสักนิดนึงแล้วกัน
ตำข้าวโพดขออนุญาตใช้อันนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะแนะนำอีกทีคืออันนี้คือเป็นหน้าทุเรียนเราก็ต้องตำผลไม้เราก็ต้องมี
เดี๋ยว
มี
ทุเรียน
อ๋อ
ทุเรียน
อ๋อ
มีทุเรียนอยู่ใน
ด้วย
มีทุเรียนอยู่ในนี้ด้วย
นี้เดี๋ยวดิฉันจะหาทุเรียนให้เจออันนี้
ใช่ค่ะ
นั่นไง
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถูกต้องเลย
เป็นสีขาวๆ เป็นตำผลไม้รวมระหว่างที่พี่เก๋กำลังรังสรรค์เมนูนะคะ
เป๊ะๆเลย
จะขออนุญาตชิมที่สำเร็จอยู่แล้วนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมไม่เคยชิมมาก่อนนะ เป็นตำผลไม้ที่มีทุเรียนอยู่ในนี้ด้วย
ชอบเผ็ดไหมคะ
โอเคเริ่มเลย
เมนูใหม่เลยนะครับเนี่ย
มันน่าจะดีอ่ะเอาได้เลยครับเอาสูตรเฉพาะของร้านเลย
อันนี้ต้องแซ่บเลยนะคะ
เชื่อเลยว่าพี่เก๋เป็นคนทานแซ่บ
เผ็ดทานเผ็ด
ทำอร่อย
จริงๆ
เก๋เก๋ทานเผ็ด
ใช่ไหมทำอาหารอร่อย
ผม
นะฮะ
เพราะถ้าลูกค้านี่ต้องสั่งเจ๊เก๋เลยถ้ามาทานแซ่บๆจะระบุ
โอ
ขอเป็นฝีมือ้พี่เก
ใช่ครับระบุชื่อได้นะคนตำ
๋
ระบุได้เหรอครับ
ใช่ครับ
ระบุแม่ครัวได้
ได
ใช่ค้รับ
ด้วย
ต่อไปผมไปเนี่ยผมก็จะต้องเป็น
จะมีชื่อคนตำ
ระบุพี่ยา
แต่ต้องรับลูกค้า
พี่ยา
<laughs> พี่อย่ารับลูกค้าอย่างเดียว
นี่ปกติเราจะเจอพี่ยาแถวๆ พนักงานต้อนรับเอา
ถูก
ใช่ครับใช่ครับ
งี้ดีกว่ามา
ต้อง
ค่ะ
ต้อนรับมาดูในเรื่องของความ จอดรถ
เรียบร้อย
ถูกต้อง
เรียบร้อยอะไร
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่างๆนานานะฮะ
แต่ต้องบอกว่ายำผลไม้อันนี้คือเป็นการที่ใช้ทุเรียนที่ยังไม่สุกมาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือมันมีกลิ่นเล็กๆแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบทานทุเรียนที่มีกลิ่นแรงอะทานได้อัน
ใช่ครับ
จริง
นี้
ใช่ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวผมขอลอง
ได้
ชิม
ชิมอัน
เลยได้
ได้เลยครับมาเดี๋ยว
นี้นิดนึง
เลย
เมนูใหม่เลยนะเนี่ย
มันคือทุเรียนถูกต้องไหมอันนี้มัน
มี
ใช่
แต่ว่า
ทุเรียน
ค่ะ
เขาเลือกทุเรียนที่แบบ
ข้าวโพด ไม่สุกมาก
ไม่สุกมากเอามาตำ
ถูกต้องก็จะ
หาม
คุณผู้ชมมานี่เลย
มีอีกหนึ่ง texture ที่อร่อยมากๆเลย ไง เป็นยังไง
แซ่
นี่
ดี
มันจะกรุบๆหน่อยๆ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะแวะมาที่ร้านเจ๊เก๋ตำซ่าตำแซ่บวงเล็บไปได้เลยว่าให้พี่เก๋เป็นคนตำจะได้ชิมฝี
ดีเลย ใช่
<laughs>
มือแบบว่าเด็ดๆต้นตำรับเลย
ต้นตำรับต้นตำรับแน่ๆ
ในอนาคตพี่ยากับพี่เก๋จะมีการแบบว่าเพิ่มสาขาไหมนี่ผมถามแบบ
อืม
อนาคต
นิดนึง
จริงๆก็อยาก
ก็คือ
แฟรนไชส์จะมีไหม
มีครับ
สาขาจะมีเพิ่มไหม
จะทำน้ำปลาร้าก่อนคุณมาเดี๋ยวทำ
แน่นอน อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเรา
น้ำปลาร้าของเราก่อน
น้ำปลาร้าเจ๊เก
จะมีน้ำปลา
๋
แล้วก็ขยาย
ร้า
เหมือนเจ๊เก๋ไปเสิร์ฟถึงที่ร้านเอง
เป็นแฟรนไชส์
อ๋
เลยอะไรประมาณนี
นี
อ่
กา
้
คือมีน้ำปลาร้าที่ไหนก็คือมีเจ๊เก๋ไปอยู่ที่นั่น
รันตีนะคะ
ใช่ครับ
ใช่
นะฮะตามติดไปอยู่ในทุก
ใช่ครับ
ค่ะ
ครัวเรือน
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจุดเด่นแล้วที่ทำให้เมนูของเขาไม่เหมือนใครก็คือสูตรลับอยู่ที่น้ำปลาร้าในไหนั้นนั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงมันหอมจริงนะ
อ่า
คือ
<laughs> มันจะไม่คาวไม่คาว
เราอ่ะจะทานส้มตำที่เป็นส้มตำปลาร้าสักจานหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติรสสัมผัสแรกหรือกลิ่นสัมผัสแรก
ค่ะ
อืมจริงๆเนาะ
ที่ได้ก็คือปลาร้า
เตะจมูกเลย
ถ้าไม่ดีคือเราไม่อยากทานต่อแล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะ
นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นร้านดังเลยนะคุณผู้ชมใครที่ผ่านไปผ่านมานะฮะถนนสาย
อ่า
12 ถ้าเราจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ
อยู่ซ้ายมือแต่ถ้าใครจะเดินทางมาจากด้านบนเนี่ยแล้วก็มาจังหวัดพิษณุโลกก็ไปอยู่เทิร์นนิดนึง
ใช่แล้วค่ะขวามือนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะทีมงานแล้วก็รวมถึงเราสองคนจะได้ชิมส้มตำฝีมือเจ๊เก๋อย่างแน่นอนแต่วันนี้เดี๋ยวเราต้องขอบคุณพี่ยากับพี่เก๋ก่อนเลย
นะครับ ขอบคุณทั้งสองท่าน
อืม
ขอบคุณ
ยินดีมากครับ
นะ
ทั้งสองท่านนะค
ยินดีมากครับที่ร่วม
ขอบคุณ
ะ
ที่โอ้
รายการขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ
โหยก ครัวร้าน
ค่ะ
ยกครัว
เจ๊เก๋มาที่นี่เลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆด้วย
ใช่แล้วค่ะแล้วก็วันนี้นะคะหมดเวลาของห้องนั่งเล่าแล้วนะคะเราจะลาไปพร้อมกับลีลาการตำส้มตำของพี่เก๋ในวันนี้นะคะเรา
นี่
ค่ะ
ทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
ะ
ครับ
ทุกคน
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ครับ
ะ
รับไปหนุนได้